โอ้ทุกคน ปั่นจักรยานกลับบ้านจ้ะสายตาเหลือบมาเห็นขาวเข้ามาดู เห็ดนางฟ้าเต็มขอนจ้ะ อ่อนๆอยู่เลยจ้ะเก็บจ้ะไม่เหลือ เก็บอย่างเดียว โอ้ของดี โอ้ไม่คิดว่ามันเกิดจ้ะ คิดว่ามันไม่มีปีนี้พอไปตามล่ามันไปหาแล้วไม่มีจ้ะ โอ้ อ่อนๆจ้ะ เก็บอย่างเดียว โอ้ นี่จ้ะ ของอร่อย เอาไปต้มยำ ต้มข่าไก่อร่อยจ้ะนี่จ้ะ ขอโทษนะจ๊ะ แงะเปลือกจ้ะขอโทษจ้ะ ปิดไว้เหมือนเดิม นี่กำลังเกิดจ้ะ โอ้โห อู้ เอาไงเนี่ย โอ้โหนี่จ้ะขายาวมาก โอ้ โชคดีสุดๆวันนี้โชคดีได้เห็ดมันปูได้เห็ดนางฟ้า ได้เห็ดปะการัง โอ้ โอ้โอ้ นี่จ้ะงามๆอ่อนๆเลยจ้ะ